เชิญราชบุตรพะยะค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างล่ะ
เดี๋ยวข้าหม่อมเป็นตัวอย่างให้ก่อนก็ได้ ดูแล้วพี่ค่ะ ดูแล้วจำด้วย เชิญพี่ค่ะ
อังสุมา
ไปเถอะ
เขาจัดให้ราชบุตรจันทิมาเป็นนายแบบ ส่วนตนเองเริ่มสเก็ตภาพ เพื่อนำไปถวายองค์กษัตริย์บาสลอง อังสุมาเขาจะรู้หรือไม่ ว่าราชบุตรจันทิมานั้นหาใช่ชายไม่ ชมการแสดงจากทีมงานลิเกโชเล่ชาติรักวักหนึ่งตอนใดล่าช้าไปบ้างกราบลงแทบเท้าประทานอภัย ชมกันไปตามท้องเรื่องนะครับ เนื่องจากราชบุตรจันทิมา พระองค์ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร องค์ราชบุตรจันทิมา จึงมีอาการหน้ามืดตาลายเป็นลมล้มลงอังสุมาเห็นเหตุการณ์จึงโดดเข้ารับร่างเขาไว้ เหตุการณ์จะเป็นไปเช่นไรพบและชมการแสดงจากทีมงานลิเกโชเล่ชาติรักในท้องเรื่องจอมใจจอมทัพต่อไปครับ
ประคองกอด สอดแขน
ร้องไปก็เป็นหวัด ใจจัง
ในใจก็แสนสงสัย องค์จันทิมา พม่าตาย เกิดความสงสัย สะสม ยังไม่ทันเสร็จสเก็ตภาพ พระก็ มาหลับเป็นลม บนเตียง เคียงตัก ก็ทำให้ชักใจ ตาม พระพัก ที่อิง เอิบ ก็เริ่มกำเริบอารมณ์ จะพิคโน วงเนตร กระทั่งสังเกตใบหน้า องค์ราชบุตร จันทิมา เหมือนภาพลวงตา หลอกต้อง แต่พอสังเกต ที่หน้าอก แต่พอสังเกตที่หน้าอก หรือท่านจะพบเล่นพระ เป็นกลุ่มที่ไหน อย่างไรแล้วนะ ไม่เหมือน กับพระของผม หรือพระพิมพ์สมเด็จ หรือ พระวัดเกศชัยโย หรือพระวัดบาง นมโค เนื้อสี โกโก้ ผสม จะแกะลังดุง ที่ติดกับเสื้อ พิสูจน์ดูเนื้อข้างใน จันทิมา พม่าตาย คงไม่ใช่ชาย เช่นผม ต้องตกกระใจ คุณนายเจ้าขา มีเจ้า พม่ามีนม